ต้นฉบับคลิปจากไซโนศูนย์ให้เสียงพากย์ไทยโดยคุณเราครับผม
เอ้ยจบสักทีในที่สุดซีรีส์เรื่องนี้ก็จบแล้วหลังจากดองมันนานแสนนานบอกตรงๆว่าแสบคอชี้เป่งเลย อ้าวโอ้ยแม่งหัวกูกระแทกไม่หยุดเลยนะมึงวะนอนจังวะโอ้ยแม่งไถหัวเป็นไม้ม็อบเลยเออคอหักและจบด้วยท่าสุดยอดหมัดยันโหด เรียบร้อยเฮ้อไม่จริงนะมันเป็นไปไม่ได้เฮ้ยจ้า <laughs> แล้วแล้วตอนนี้ไอ้บูก็ได้ตายไปแล้ว <laughs> ไม่นะไม่ ต่อไปก็เป็นตาของแกแล้วไอ้แดง <laughs> ไม่นะ มึงว่าใครตายวะหรือว่ายังไม่ตายเว้ยฉันจะทำให้แกดูมิสเตอร์ไวท์นี่แหละพลังที่แท้จริงของฉันแปลงร่างเผยโฉมอย่างงามสง่าเทพบุตรสุดหล่อจากทีมสีน้ำเงินซุปเปอร์มิสเตอร์โบ full power ปรากฏตัวแล้ว <laughs> ไม่จริงนะ เฮ้ยชา แกนะแกมิสเตอร์ไวท์แกจะชดใช้ยังไงที่ทำให้แซนด์วิชฉันเปื้อนเนี่ยฮะมึงหลอกเพราะว่าแซนด์วิชเปื้อนเนี่ยนะหรือว่าตอนนั้นและจบด้วยท่าสุดยอดหมัดยันโหด เฮ้ยหรือว่าไม่ไม่นะไม่แซนด์วิชฉัน แกคิดว่าแซนด์วิชจะได้ไปสบายไหมเลด <laughs> ไม่รู้เหมือนกันฉันได้แต่หวังว่ามันจะเป็นแบบนั้นฉันไม่คิดมาก่อนเลยว่าศึกนี้จะทำให้เราต้องสูญเสียเข้าไปไม่ต้องห่วงนะแซนด์วิชฉันจะล้างแค้นให้นายให้ได้อย่าร้องนะเลดการจากลาของลูกผู้ชายนะจะไม่มีน้ำตาให้เห็นหรอกนะนี่กูยืนดูเชี่ยอะไรอยู่เนี่ยเย้ยลาก่อนนะสหายแซนด์วิชแค่แซนด์วิชเปื้อนพวกมึงจะอะไรกันนักหนาเนี่ยมึงว่าไงนะไก่แค่แซนด์วิชเปื้อนพวกมึงจะเศร้าอะไรขนาดนั้นเนี่ยคนที่ควรเศร้าคือกูต่างหากเพราะพวกมึงถล่มบ้านกูซะเละเลย
ยังไม่จบอีกโอ้ย มึงว่าไงนะ เฮ้ยมึง
มึงกล้าดูถูกแซนด์วิชมึงตายหมัดเอาจริง อ้าวไอ้เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นมองตามไม่ทันเลยเฮ้ยแม่งไอ้ที่สแกนลายนิ้วมืออยู่ไหนวะหาไม่เจอไหนไอ้เจอแล้วนี่เฮ้ยเฮ้ยติดอะไรวะแม่งเปิดประตูได้สักทีหืมห้องนั่นมันไม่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 จริงนั่นละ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 หรือว่าโอ้ห้องนั่นอนิเมะเก่าเอา ไปกันเลยไอ้บรูจัดไปอย่าให้เหลือเอาเฮ้ยทำไมกูเดินไม่ไปวะเอ้าวัดกระไดขึ้นอีกเนี่ยทำไมฉากแม่งเลื่อนหนีกูหมดเลย
นายนะละคนที่จัดการกับมิสเตอร์ไวท์ได้ยินดีด้วยนะที่ทำภารกิจสำเร็จได้ฉันไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าภารกิจนี้จะมีคนทำสำเร็จแต่นายก็ทำได้ซึ่งท่านทำให้ฉันประหลาดใจมากเอาละมาคุยกันเรื่องรางวัลดีกว่า นายอยากได้รางวัลเป็นอะไรล่ะให้ฉันทำแซนด์วิชอันใหม่ให้เอาไหมไม่ว่าจะเป็นเตียงหรือตู้เย็นฉันก็หาให้ใหม่ได้พร้อมส่วนลดพิเศษเลยด้วยเอาเอาล่ะบอกมาสินายเฮ้ยเดี๋ยวมึงไม่ฟังกูหน่อยละ
ลบ ไอ้พวกขายตรงเอ้ยมันทำอะไรอยู่วะอุ้ยรอตั้งนานไปทำอะไรมาเนี่ยเจอไอ้พวกเซลล์ขายของอะดิกูให้เกียรติมึงเปิดประตูเลยจัดไปสู่ดินแดนแห่งความฝันเข้าไปแล้วนะครับอืมโอ้พระเจ้า ไม่แต่ตัวละครขวัญใจกูทั้งนั้นไม่ไหวแล้วกดโทรศัพท์ปั๊บฮัลโหล
เฮ้ยกกกกกเอ๊ะใครโทรมาวะเอ๊ะฮัลโหลนี่โอเปอเรเตอร์พูดค่ะมีอะไรให้รับใช้
หุบปากแล้วเลื่อนมุมกล้องไปให้กูส่องใต้กระโปรงเขาเดี๋ยวนี้
เฮ้ยอย่ามาเล่นกันสิคะ
ไม่ได้ดังใจให้แม่ล่วงรีบทำเดี๋ยวนี้เลย
แม่งไอ้ตกใจหมดเลยไอ้เหี้ยก็ได้เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งเปลี่ยนมุมกล้องแป๊บซูมเข้าไปแล้วก็ย้ายไปส่องใต้กางเกงเกือบเห็นแล้วอีกนิด นั่นแหละพอดีเหมาะเจาะ
เฮ้อเฮ้อทำดีมากอีโอเปอเรเตอร์วางสายแล้วเนี่ยต่อไปได้เวลาเข้ามุมเรทสิบแปดบวกสำหรับผู้ใหญ่แล้วเว้ย
บรรดา waifu ทั้งนั้น
คนไหนดีวะโอ้โหนมแม่ชีโอ้โหนม maid โอ้ยนมโรงเรียนโอ้นมช็อกโกแลตโอ้ต้นขาโอ้ยนมเหลี่ยมกูก็ชอบโอ้ ขอบคุณพระเจ้าที่ให้ผมเกิดมาเอออ่ามาพี่พร้อมแล้วน้องสาวพี่มาช่วยแล้วจ้ะไม่ต้องกลัวนะโอ้ไข่กู